สวัสดียามเช้าๆครับ ท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาไปเดินไปดูบรรยากาศยามเช้าฝนตกที่ทุ่งนา ทุ่งนาอยู่ที่ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับชัยภูมิ มีโอกาสได้กลับมาบ้าน ได้มาก็เลยเดินมา มาดูทุ่งนาที่ ขุดทำโคกหนองนาแปลงนาไว้ให้พ่อ ดูที่ชัยภูมิครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินลงไป ดูด้านล่างเลยครับ อันนี้จะเป็น เสาไฟที่ เตรียมไว้นะครับเตรียมเตรียมขยาย เสาไฟลงไปด้านล่าง ให้ดินมันอยู่ตัว เซตตัว ก็จะเอาเสาไฟ ลงไปต่อเดี๋ยวเดินสายไฟ ไปไว้ที่ตรง ทำบ้านครับทำบ้านอยู่ด้านล่างจะเป็นที่ด้านล่างประมาณประมาณสักหนึ่งงานเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดิน ลงไปดูครับ ข้าว ข้าวกำลัง กำลังยาวประมาณสักสัก หนึ่งฝ่ามือครับ ประมาณประมาณสักฟุตหนึ่ง ฟุตหนึ่งไม้บรรทัด เดินลงมาทางทางเข้าก็จะมีต้น ต้นดอกต้นแคครับดอกแคตอนนี้กำลังออกดอก เยอะทีเดียว นี่ครับ แค ช่วงเช้าฝนตกครับ เมื่อคืนก็ตกตกทั้งคืน อากาศดีมากอากาศสดชื่น เนี่ยครับ แนวแนวด้านล่างของข้างล่างต้นต้นกล้วยลงไปเนี่ยนะครับ ต้นกล้วยลงไปตรงเนี้ย บริเวณตรงเนี้ยผมจะให้พ่อเอาเสาไฟมาปัก แล้วก็เดิน เดินไฟ ไฟเข้าไป บริเวณที่บ้านอยู่ด้านด้านในข้างในนู้นที่มองเห็นไกลๆเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูอีกครับ บ่อลูกเล็ก มีปลาอยู่นะครับเนี่ยบ่อลูกเล็กเนี่ย กว้างประมาณสัก สิบเมตร สิบ สิบคูณสิบเมตร ลึกประมาณสักสองเมตรครับ เป็นบ่อ ไม่ลึกมาก ไว้ไว้เลี้ยงปลา เลี้ยงปลาน้ำปลาน้ำตื้น พวกพวกปลากินพืช พวกปลานิล ปลานิล ปลาตะเพียน อะไรพวกนี้ครับ เวลาเวลาเราจะเอา แหหว่านหรือว่าอะไรกินมันจะง่าย มันมันไม่ไม่ลึกครับ กล้วยก็แตกกอดีนะครับ แตกกอดีมากเลย แตก หญ้าหญ้าทางตรงบริเวณทางเดินนี่มันจะรกๆหน่อย ข้างล่างจะมี พ่อจะปลูกต้นอินทผลัม ครับนะครับ เนี่ยครับ สองต้น ให้ชมบรรยากาศครับ <coughs> ซึ่งผมชอบมุมตรงนี้มากเลย ที่ให้รถแมคโครเขาขุดทำเป็นโค้ง เพื่อที่จะเอาดินขึ้นมาทำคูตรงบริเวณบ้านครับ โค้งคลองคลองไส้ไก่ตรงเนี้ย กว้างประมาณสักห้าเมตร สักสี่ห้าเมตร สี่ห้าเมตร ลึกประมาณสักเกือบเกือบเกือบสองเมตร ไม่ลึกมากครับหนึ่งเมตรถึงสองเมตรแปดสิบถึงสองเมตรนี่ประมาณนี้ครับ ตรงนี้มันดูเป็น สบายตาครับ รู้สึก รู้สึกว่ามันผ่อนคลายเวลาเรามาดู ดูโค้งตรงเนี้ย มาเดิน เดินดูบริเวณรอบๆไปก่อนครับ ด้านตรงฝั่งตรงนู้นจะเป็นจะเป็นคลองสาธารณะนะครับ ไม่ได้ติดกับที่ ของใคร ติดกับคลองสาธารณะ ซึ่งอำเภอเกษตรสมบูรณ์เนี่ย จะมีคลองแบบแบบนี้เยอะมากๆ ก็เลยมีน้ำตลอดทั้งปี น้ำจะเป็นจากเขื่อนจุฬาภรณ์ เขื่อนห้วยกุ่ม โซนนี้น้ำเขาจะจะดีมากครับ นี่ดูต้นมะม่วง เพิ่งปลูกได้ประมาณ สักปีหนึ่งครับ ก็ยังไม่โต มะละกอ มะละกอลูกดกทีเดียวเลยนะครับ ลูกดกมาก ช่วงที่แล้ว ช่วงปีที่แล้วมะละกอจะจะแพง จะแพงมาก เนี่ยก็ไม่ได้ซื้อครับ ไม่ได้ซื้อ เวลาจะทำ ทำกินก็มาเด็ด ลูกไปกิน มะละกอ ต้นไม่สูงครับมะละกอ มะละกอเตี้ย พันเตี้ย เนี่ยครับ เป็นบริเวณที่ ผมไว้ ผมขึ้นมาเป็นไว้ทำบ้าน ที่ว่าจะเดินเดินไฟเข้ามา ต่อไฟฟ้าขยายเขตไฟฟ้าเข้ามาจะทำบ้านตรงเนี้ย อืม ประมาณสักงานหนึ่งครับ ผมก็ได้นำไปไปไปเอาไม้ล้อม ไม้ล้อมมาลงปลูกไว้เอาร่มเงา เพราะว่า เพราะว่าฝั่งเนี้ยมันจะเป็นฝั่งตะวันออก ฝั่งตะวันออก ซึ่งพระอาทิตย์ขึ้นจะขึ้นฝั่งนี้ แล้วทีนี้ถ้าถ้ามันไม่มีต้นไม้มันจะร้อนช่วงช่วงเช้า ถ้าเกิดเราทำบ้านเนี่ย ช่วงเช้าตรงตรงเนี้ยแดดมันจะ แดดมันจะ จะจะจะส่องมาบ้านเราทำให้บ้านมันร้อนครับ ผมก็เลยต้องหาไม้ ไม้ล้อมมาเป็นร่มเงาครับ ร่มเงาให้บริเวณบ้านที่ตรงเนี้ย ที่ตรงเนี้ย เนี่ยแหละผมเอาลงลงไว้ประมาณสิบเอ็ดต้นครับ ก็จะมี ต้นนี้ เหลืองปีเหลืองปีดี ต้นนี้ ต้นนี้จะเป็นต้นสลา ส่วนต้นนู้นตรงตรงบริเวณตรงกลางจอที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ จะเป็นต้นแคนา แคนา ซึ่งไม้ขุดล้อมนี่จะราคาแพงมาก เพราะต้นนี้ผมซื้อมาเก้าร้อยไซส์ขนาดสักประมาณ ลำต้นประมาณสักสามนิ้ว ครับแพง ต้นนี้จะเป็นต้นคูณ ต้นคูณ ต้นจำปาพฤกษ์ดอกสีเหลือง ดอก ดอกสีเหลืองจะสลับกับ สลับกับ ต้น นี้จะเป็นต้นตะแบก ดอกสีชมพูออกดอกแล้วนะครับนั่น ตะแบกนี่ออกดอกละเนี่ยมาเดินดูพาไปเดินดูใกล้ๆ ไม้ล้อมสองนิ้ว ไม่แพงครับ ราคา ต้นละสองร้อย ไม่แพง ถ้าเกิดใครที่อยากได้ไม้แบบโตไวไว้ ไว้เอาร่มเงา คือปลูกปุ๊บก็จะจะโตเลยกันเนี่ย ไม้ล้อมแนะนำ ส่วนต้นนี้ครับจะเป็นต้นชมพูพันทิพย์ซึ่งผมชอบสีของดอกมันนะครับเป็นไม้ผลัดใบนะครับชมพูพันทิพย์ ดอกก็จะสีชมพู ไปสลับกับกันประพฤกษ์ กันประพฤกษ์ ตัวนี้ กันประพฤกษ์ ต้นนี้ต้นคูณ คูณไซส์นี้ผมซื้อมาปลูกต้นละร้อยยี่สิบบาทครับ เนี่ยประมาณไซส์ไม้ไม้ประมาณนิ้วหนึ่ง นิ้วหนึ่งปลูกก็โตเลยครับไม่ต้องไปรอเพาะกล้าร้อยยี่สิบบาทผมว่าในความคิดของผมผมว่ามันยังมันก็ราคาไม่แพงนะ กว่าเขาที่จะเพาะกว่าเขาจะดูแล กว่าเขาจะปลูกขึ้นมาโตได้ขนาดเนี้ยร้อยยี่สิบบาทผมว่าไม่แพงครับเขาสำหรับ การซื้อมาปลูกนะฮะในความในความคิดของผมนะครับ ต้นนี้ ผมบอก ผมบอกให้แม่ค้าเอาอินทนิลนะครับแต่ว่า ดูๆแล้วมัน ผมมีความรู้สึกว่ามันจะคล้ายๆตะแบก เพราะว่า เพราะว่าลำต้นมันนะครับ เนี่ยผมจะพาไปดูลำต้นทำไมผมว่าต้นตะแบกมันต้นจะขาวๆมันต้นตะแบก เหมือนมากไม่ใช่ไม่ผมว่าไม่ใช่อินทนิล ฮะ ลำต้นเนี่ย ผมว่าไม่ใช่อินทนิลครับ ถ้าอินทนิลเปลือกมันจะไม่เป็นอย่างเงี้ยผิวมันจะไม่เป็นอย่างเงี้ย มันจะมีต้นหนึ่งอยู่ที่สองต้นอยู่ที่ผมปลูกไว้ตอนนี้ออกดอกแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปเทียบกันดูระหว่างอินทนิลกับตะแบก ตัวนี้แม่ค้าคงจะสับสนเนาะ อาจจะอาจจะคิดว่าลูกค้าไม่รู้หรือว่ายังไงก็เลยก็เลยเอาตะแบก เอาตะแบกขนาดไซส์สามนิ้วให้เพราะว่าอินทนิลที่ร้านคงไม่มีอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ส่วนต้นนี้จะเป็นต้นพยอมนี่ไฮไลท์เลย ต้นพยอม ครับพยอม ถอดยอดแล้วติดแล้วแหละ ต้นนี้ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งแนวตะวันตก เฉียงใต้ตะวันตกเฉียงใต้ ผมเอาต้นปีบมาปลูกครับเอาร่มร่มเงา แล้วก็จะมีต้น พ่อพ่อจะปลูกต้นมะละกอสับไว้ทุกทุก เนี่ยครับ พ่อจะปลูกมะละกอไว้ แนวแนวรอบๆที่เลย แนวรอบที่แกจะเป็นคนที่ปลูกมะละกอแล้วลูกดกมากเลย นะครับท่านผู้ชมเห็นไหม ต้นอินทนิลจะจะออกดอกแล้วผมปลูกสองปี เดี๋ยวผมจะพาไปทำคลิป เดี๋ยวผมจะพาไปทำคลิปดูว่ามันโตขนาดไหนอินทนิลสองปี เห็นดอกอยู่ตรงสีชมพูตรงนู้นนะครับ นะครับ ถ้าทำบ้านนี่บรรยากาศจะดีมากเลย เพราะว่าไม่ได้ติดไม่ได้ติดที่ของใครอยู่ส่วนตัวมากทุ่งนา มีลำคลองอยู่ตรงบริเวณหน้าบ้าน มีคลองอยู่รอบบ้าน มีคลอง ส่วนด้าน ฝั่งทิศใต้จะเป็นบ่อ บ่อไว้เลี้ยงปลาครับ บ่อ บ่อนี้ก็เนื้อที่ก็ประมาณสักหนึ่งหนึ่งงาน ขุดเอาดินขึ้นมาทำโคก เพื่อที่จะปลูกต้นไม้ เดิมทีที่ตรงเนี้ย เป็นที่ของของแฟนที่มรดกของแฟน ประมาณสักเกือบสี่ไร่ เป็นที่นาล้วนทำอะไรไม่ได้ทำข้าวได้อย่างเดียวครับ ทำข้าวได้อย่างเดียวปลูกต้นไม้ปลูกอะไรของกินปลูกกล้วยปลูกอะไรไม่ได้ ผมก็เลย ขอพ่อพ่อตา ขุดขึ้นมาทำ โคกหนองนาเพื่อที่จะว่าจะได้ออกเอาเอาบ้านมาอยู่บ้านทุ่งเป็นทำเป็นบ้านทุ่ง นะครับ นะครับสักประมาณงานกว่าๆที่ไว้ปลูกบ้าน ฝั่งนี้ นะครับ ที่ที่คุณผู้ชมเห็นจะเป็น ต้น มะฮอกกานีไม้ป่าเอ้ยไม้ไม้มะฮอกกานี โตไวนะครับปลูก ต้นนี้ปลูก ปี ปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมปลูกเดือนมิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองปี อายุก็สองปีกว่าครับดูความสูง ความสูงของลำต้นเขา ประมาณสัก เจ็ดแปดเก้าเมตรเจ็ดเก้าเมตรสิบเมตรได้ครับต้นที่สูงที่สุดเนี่ยสูงประมาณสิบเมตร เนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมลงมาอยู่ด้านล่างของขอบบ่อ พามาดูบรรยากาศตรงขอบบ่อ ด้านหลังจะเป็นคลองนะครับ คลองธรรมชาติที่ว่ามันติดกับที่ ที่มันโค้งล้อม ล้อม ล้อมรับที่ด้านหลัง ตรงนั้นจะเป็นต้นจามจุรีที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ จะเป็นป่าเลย ป่าใหญ่มาก จามจุรีตรงฝั่งข้างหลัง หรือบ้านแถวบ้านก็เรียกต้นชำฉาครับ โตไว เป็นไม้โตไว ให้ร่มเงา รากหากินเก่งมาก ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งด้านตะวัน ทิศตะวันตกเฉียงใต้ของ ของที่ดิน ไว้ให้เป็นช่องลมเข้าครับ ตรงเนี้ย ลมจะพัดผ่านช่วงฤดูฝนกับฤดูร้อนลมจะเข้าฝั่งนี้ ทิศทางลมจะมาฝั่งนี้ ซึ่งมันจะรับกับที่บ้านเราตรงเนี้ย ลมก็จะพัดผ่าน ก็จะทำให้บ้านเราเย็น นี่ต้นมะพร้าว ก็ ก็ยังไม่โตเท่าไหร่นะครับ โต นี่ครับ ผมจะพามาดูท่านผู้ชมมาดูต้นอินทนิลที่ว่าทำไมถึงผมบอกว่า ผมถึงว่าแม่ค้าเขาเอาตะแบกมาให้ แล้วบอกว่าเป็นอินทนิลนี่ครับ ต้นอินทนิลจะเป็นอย่างนี้ ใบจะเป็นอย่างนี้ ใบมันจะคล้ายๆกัน แต่ว่าลำต้นมันจะไม่เหมือนกันนะครับ อินทนิลจะเป็นเปลือก ผิวเปลือกเขาจะ ซึ่งตะแบกอ่ะ มันถ้าคนรู้จักต้นไม้ก็จะจะรู้เลยว่าต้นต้นนี้เป็นต้นตะแบก เพราะว่าผิวเปลือกเขาจะไม่เหมือนอินทนิล จะไม่เหมือนสะเหลานะครับ ออกดอกละ ออกดอกแล้วผมปลูก ปลูกไว้พร้อมตอนที่มาขุด ตอนนี้ต้นนี้ปลูก ปลูกต้นกล้าเล็กนะครับ ปลูกต้นกล้าเล็กออกดอกซะละ สองปีก็เห็นดอกแล้วครับดูใบ พาไปดูใบใกล้ๆ เนี่ยใบ ลักษณะใบเขา พาไปดูรอบๆ เดินไปดูครับ นี่ต้นยางนานะครับ มันติดแล้วมันไม่ตายนะครับ ต้นยางนาเนี่ย ต้นนี้พ่อเคยเอาเครื่องตัดหญ้าตัดไปทีนึง มันก็แตกขึ้นมาใหม่นะครับ ถ้ามันติดแล้ว ถ้ารากมันติดอยู่ ต้น เครื่องตัดหญ้าตัดไป ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ แก บอกว่า มันไม่โต แกก็เลยตัดให้มันแตกขึ้นมาใหม่ ซึ่งมันก็แตกมาใหม่ครับ โตไว ตัดไปก็นี่ นี่ยังไม่ถึงปี มันโตขึ้นมาได้ขนาดนี้นะครับ ตัดสั้นเลย สามต้น ที่ว่า ตัด เครื่องตัดหญ้าตัด นี่นะครับ แตกขึ้นมาดีเลย ส่วนต้นนี้ไม่ได้ตัดปลูกไว้ แต่เดิม สองปีกับ ต้นโน้น ท่วมหัวแล้วครับ สูงท่วมหัวแล้วโตไว ถ้าต้นยางนาธรรมชาติ ธรรมชาติมันน่ะ แรกๆมันจะโตช้า แต่พอปีที่สอง ปีที่สามแล้วปุ๊บเนี่ย ต้นยางนาจะโตไว ซึ่ง ซึ่งจะแตกต่างกับต้นพะยูง พะยูงจะโตไวในช่วงปีแรกๆ ยางนาจะ จะโต โตไม่ทันนะครับ ผมเปรียบเทียบกันดูแล้ว แต่มันก็ขึ้นอยู่กับที่ด้วยครับ เพราะว่าไม้พวกนี้เป็นจะชอบที่ลุ่ม อย่างยางนา ยางตะเคียน อย่างพวกเนี้ยชอบที่ลุ่ม แต่ว่าไม้พะยูงอ่ะเขาจะชอบ ที่โคกครับ แล้งๆ เขาจะโตดีในที่แล้งแล้วทนต่อฝน เอ้ย ทนต่อสภาพอากาศที่มันแล้งด้วยครับ ต้นพะยูง พาไปดูยางนา นะครับ ซูมดู โตดีนะครับ แตกยอดออกถอดยอดดีมากเลย เนี่ยครับ ด้านหลังนี่จะเป็นคลองที่ผมบอกว่ามัน มันเป็นคลองล้อมรอบที่ดินอ้อมที่ด้านหลังมาครับนะครับ พ่อก็ทำ พ่อตาแกก็ทำยอไว้ยก อยู่ฝั่งนู้น จะมีปลาธรรมชาติอยู่ นี่ก็เป็นมะพร้าว มะพร้าวที่พ่อจะลงไว้รอบบ่อเลย มะพร้าวปีกว่าๆนะครับนี่ บางต้นก็โต โตไม่เท่ากัน มันก็แล้วแต่ ผมนับได้ที่แกลงไว้เนี่ยประมาณ ทั้งหมดทุกต้นอะประมาณสิบเก้า สิบแปดต้นครับ ผมนับได้ ลองนับดู ซึ่งผมก็ไม่ได้ทำหรอกครับ เพราะว่าผมมาปลูกต้นไม้ไว้ทีแรก ก็ให้แกเป็นคนดูแลไป เพราะว่าผมก็ทำงานประจำอยู่ที่โคราช นานๆก็จะได้มาดูที นานๆได้กลับมาที ข้าวของแกกำลัง นั่นเลย ดินดีนะครับแถวนี้ ตรงโน้นจะที่คุณผู้ชมเห็นจะเป็นที่ไว้ปลูกบ้านนะครับ ยกซึ่งยกไว้สูงทีเดียวเพราะว่า เดิมทีที่ตรงนี้มันต่ำมาก ต่ำจาก จากแนวถนน ต่ำจากแนวถนนมาก จะเห็นได้ว่าเนี่ย บริเวณที่ข้างๆตรงเนี้ยแปลงของ ของเจ้านายพ่อเนี่ย ตรงเนี้ย ถมมันจะหมดเป็นล้าน ที่ตรงเนี้ย ผมหมดเป็นเป็นล้านละเป็นล้านเลยนะครับ เนี่ย มันจะสูงมาก ซึ่งมันจะต่างกับที่ของเรา ที่ของเราที่มันต่ำลึกลงมา ผมก็เลยต้องยกที่ไว้ปลูกบ้านเนี่ย ให้มันสูงๆหน่อย เพราะเพราะว่าบริเวณนี้มันน้ำเคยท่วม น้ำเคยท่วมก็เลยต้องยกไว้สูง เนี่ยครับ ตรงแนวขอบเนี่ย ตรงแนวขอบที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ย ผมผมปลูกหญ้าแฝกไว้นะครับ พ่อก็ตัด เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดใบออกไปเรื่อย ถ้าไม่ปลูกหญ้าแฝกนะ ดินผมคงพังลงมาเยอะตรงเนี้ย เพราะมันชันมันสูง ดินคงไหลพังลงมาหา แนวคลอง คลองไส้ไก่ด้านล่าง บ่อนี้ก็มีปลาอยู่นะครับ ปล่อย ปล่อยทีแรกก็เลี้ยงให้มัน ไม่ได้เลี้ยงอาหารเลี้ยงอะไรหรอกครับ ให้มันกินตามธรรมชาติไปอาหารก็ให้บ้าง เพราะปลาพวกนี้จะเป็นปลานิล ปลาตะเพียน ปลากินพืช สองปีเขาก็วางไข่ ฝนตกมาเขาก็วางไข่ แล้วก็ขยายพันธุ์ไป แต่ว่าโต ตัวมันจะไม่โตเท่าปลาที่เขาเลี้ยงขาย จะไม่อ้วน แต่มันก็โตตามธรรมชาติแหละครับ เราก็ไม่ได้มีต้นทุน มันลดต้นทุนในการเลี้ยงด้วย ไม่ต้องไปให้อาหารอะไรมากเยอะแยะ สิ้นเปลือง ครับ ดูบรรยากาศทุ่งนา ฝนตกตอนช่วงเช้าๆ สำหรับคลิปนี้ผม ก็ จะ ตัดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่มารับเข้ามารับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ